ทีมแนนยินดีด้วยนะยินดีกับบ้านหลังใหม่ด้วยโหสวยมากเลยอันนี้ของเล็กๆน้อยๆจากพี่เอง
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับพี่น็อตผมเกรงใจมากเลยอะ
ท่านประธานครับ อันนี้คุณไม่ได้กลับบ้านมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ แต่วันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของพี่ชายคนรองของคุณ คุณแน่ใจเหรอครับว่าคุณจะใส่ชุดแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ จะแต่งตัวแบบไหนมันก็ไม่สำคัญหรอกนะคะ ฉันว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันนี้ฉันเตรียมของขวัญไว้ให้เขา ก็คือเงิน1 ล้านบาท อยู่ที่ว่าพวกเขาเนี่ยจะรับเงินนี้ไว้ได้ไหม เขาว่ากันว่าเราจะรู้นะคะว่าใครที่จริงใจกับเราก็เวลาที่เราลำบาก
อ้าวน็อตมาแล้วเหรอลูกเข้าไปพักผ่อนข้างในก่อนสิ
ครับแม่งั้นผมเข้าบ้านก่อนนะครับ
จ้ะไป
อันนี้ของครับ
ขอบคุณค่ะ งั้นคุณรอฉันอยู่ข้างนอกนะคะเดี๋ยวฉันมีอะไรฉันโทรเรียก
ครับผม
พี่ทีมพี่แนนสวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าพี่ขึ้นบ้านใหม่แล้วอ่ะ
นี่แกเป็นใครอ่ะ
อ้าวก็ ตองได้ยินว่าพี่ขึ้นบ้านใหม่ไงคะตองก็เลยเอาของขวัญมาแสดงความยินดีกับพวกพี่สองคนด้วยอ่ะนี่ค่ะ
นี่ คนอย่างแก จะมีปัญญาอะไรซื้อของขวัญให้ฉันน่ะ ไอของกระจอกกระจอกแบบเนี้ย แกรีบเอากลับไปให้หมดเลยนะ แกดูหน้าเมียฉันสิ เมียฉันเนี่ยดูชอบของกระจอกกระจอกแบบนี้ป่ะ
นี่เหรอคะน้องสาวที่บอกว่าไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ใช่แล้วล่ะ แม่ห้ามยังไงก็ไม่ฟังอยากจะไปทำธุรกิจที่ต่างจังหวัด แล้วดูสิ กลับมาสภาพแบบเนี้ยแต่งตัวก็ซกมก
นี่ตองเข้าไปในบ้านเถอะเดี๋ยวพี่สาวคนโตแกจะมาแล้วไป
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะพี่ไม้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะนี่ยินดีกับบ้านใหม่ด้วยนะ ของฝากเล็กน้อยๆจากพี่
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับพี่ไม้
พี่ไม้นี่ไม่เหมือนใครเลยนะคะซื้อของมาแต่ละทีเนี่ยก็เป็นของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย
ไม้เข้าบ้านไปกับแม่ก่อนนะแม่ทำอาหารเตรียมไว้ให้แกเยอะแยะเลยและเป็นของที่แกชอบทั้งนั้นเลยนะลูกไป
ค่ะแม่
ไปครับ
พี่ไม้แล้วนี่ช่วงนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
เฮ้ย ใครให้แกนั่งเนี่ย สกปรกชิบหาย มานี่เลย อ่ะ นั่งเลย
เออ ไมทีมแนนน็อตลูก แม่เตรียมอาหารที่พวกแกชอบไปทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็เตรียมปลานึ่งซีอิ๊วไว้ให้ด้วย นั้นเดี๋ยวแม่เข้าไปทำอาหารที่ครัวก่อนนะ
แม่ครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ได้ลูกไป
และแก เมื่อกี้ที่แม่เรียกไม่ได้มีชื่อแกนะ แกไม่ต้องเสลอเขาไปกินข้าว พี่ไมค์แนน เราไปช่วยแม่กันดีกว่า ปล่อยมันไว้นี่แหละ ไปครับ
ตอง ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวตองไปกับพี่
ไม่ดีกว่าค่ะพี่ไมค์
ทีม แนน น้องแกไปทำธุรกิจที่บ้านนอกอ่ะต้องหลายปี ดูจากสภาพที่กลับมาแล้วอ่ะธุรกิจคงพังยับเยินแน่ๆ ไม่เหมือนพี่มายเลยเนาะเปิดบริษัทเองมาหาแม่ทีไรก็เอาเงินมาให้แม่ทีละหมื่นสองหมื่นถึงแม้เขาเป็นแค่ลูกบุญธรรมแต่พวกแกเป็นลูกแท้ๆของแม่งั้นเดี๋ยวแม่จะขอเงินพี่มายให้เป็นของขวัญกับพวกแกสำหรับขึ้นบ้านใหม่เลยนะพวกแกต้องต้อนรับพี่มายดีๆนะรู้ไหมลูก
แม่นี่รอบคอบมากเลยนะครับ
ว่าแต่บ้านเราเนี่ยไม่มีผลไม้เลย พี่มายเนี่ยชอบกินผลไม้มาก งั้นเราไปซื้อผลไม้กันไหมทีม พี่มายเนี่ยจะได้ให้เงินเราเยอะๆ ดีไหมคะ
ดีเลยลูกงั้นพวกแกรีบไปซื้อมาเลยนะซื้อมาเยอะๆเลยไปสิรีบไปเลย
ได้ครับแม่ไป
ว่าแต่ ตองมาขึ้นบ้านใหม่ทีมกับแนนแบบเนี้ยตองเตรียมเงินมาให้พวกเขาเท่าไหร่เหรอ
เออ
ไม่เป็นไรตอง พี่เข้าใจนะ พี่รู้ว่าการที่ตองไปทำธุรกิจที่ต่างจังหวัดอะมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ลำบากมาก พี่เตรียมส่วนของตองมาให้แล้วนะ นี่ ตองอันนี้ให้พวกเขานะ
ขอบคุณนะคะพี่ไมค์ งั้นต้องรับเอาไว้เลยนะคะ
เออไม้ลูกพอดีทีมกับแนนน่ะเขาออกไปซื้อผลไม้มาเดี๋ยวไม้ค่อยรอกินข้าวพร้อมกันนะลูกรอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะแม่ มายกับตองยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่หรอกค่ะ
ไม่ลูกทีมกับแนนนะเขาออกไปซื้อของขึ้นบ้านใหม่ไม่ก็น่าจะรู้สถานการณ์ของพวกเขานะลูกวันๆน่ะเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนคนไม่มีงานทำและตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่มีเงินเลยส่วนเงินค่าบำนาญของแม่มันก็ไม่พอใช้หรอกไม่ลูกไม่ก็ทำธุรกิจมีเงินต้องมากมายแม่ก็อยากให้มายอ่ะช่วยออกค่าใช้จ่ายขึ้นบ้านใหม่ให้ทีมหน่อยนะ
แม่คะ ไม่ใช่ว่ามายไม่อยากเอาเงินให้แม่นะคะ แต่ว่า ตอนนี้ มายไม่มีเงินแล้วล่ะค่ะ มายเองก็ลำบากเหมือนกันนะคะแม่ บริษัทของมายตอนนี้ มันกำลังขาดทุน มายไม่มีเงินให้แม่จริงๆค่ะ
ว่ายังไงนะแกก็ไม่ต่างกับหญิงตองนะสิอ๋อแกสองคนคิดจะมายืมเงินฉันใช่ไหม ตอนแรกฉันก็คิดว่าจะให้แกเป็นคนออกเงินขึ้นบ้านใหม่ให้ทีมแต่นี่มันอะไรกันแกกับตองก็กลับมายืมเงินฉันเหมือนกันหมดไม่มีเงินก็ไม่ต้องมีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้นไปออกไปกันได้แล้วออกไปสิ
ค่ะแม่ ก็ได้ค่ะ งั้นเราสองคนขอตัวลานะคะ สวัสดีค่ะ ไปกันต่อ
ทีมลูก ทีมไม่ต้องซื้อผลไม้กลับมาแล้วนะ พี่กับน้องแกกลับไปกันหมดแล้วแหม จะมายืมเงินแม่ทั้งสองคนเลยแม่ก็เลยโมโหไล่ตะเพิดกลับไปแล้วนน และแกไม่ต้องรีบกลับมานะแกก็ไปเดินเล่นกันก่อนแล้วค่อยกลับมา โอเคนะลูก
ตอง ช่วงเนี้ยพี่เองก็ลำบากมากเหมือนกัน ไม่ได้มีเงินมากมายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าพี่ก็เห็นใจแกนะ เนี่ย เป็นเงินส่วนตัวของพี่เอง ตองเก็บเอาไว้ใช้นะถึงแม้ว่ามันจะไม่กี่พันน่ะแต่ก็พอจะเอาไปซื้อนมผงให้ลูกได้ตองรับไว้นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่มาย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตองก็ทำงานเก็บเงินมาตั้งหลายปีแล้ว มันมากพอแล้วค่ะ
เออขอโทษนะครับคุณตองครับที่บริษัทมีเรื่องด่วนแล้วครับ
คุณนัทนี่ฉันบอกให้คุณรอข้างนอกไงคะที่คุณเข้ามาทำไมอะคะกลับไปก่อนเลยค่ะ
นี่ มันเรื่องอะไรกันนะตอง
พี่มายคะ จริงๆแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมา ชีวิตตองไปได้ดีเลยนะคะ แล้วหน้าที่การงานตองก็ประสบความสำเร็จมาก ช่วงเนี้ยแม่เขาโทรมาหาตองว่าพี่ทีมจะขึ้นบ้านใหม่ ตองก็เลยมาหาเขาตั้งใจเอาของขวัญมาให้เขา ซึ่งของขวัญเนี่ยก็คือเงิน1 ล้านบาทค่ะ แต่พอตองมาถึง พี่ทีมเขาก็ เห็นตองแล้วเขาก็ไม่อยากได้ของของตองค่ะ เขาบอกว่าให้ตองเอาของของตองกลับคืนไป ส่วนแม่เนี่ยพี่ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าแม่เขามีท่าทียังไงบ้าง พี่ไม้ ในกล่องเนี้ย มันมีเงินอยู่1 ล้านนะคะ ตองว่า ตอนนี้บริษัทของพี่กำลังมีปัญหา พี่เอาเงินเนี้ยไปแก้ปัญหาบริษัทของพี่ก่อนนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็น่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อยู่ นี่ค่ะ
ตอง นี่ ตองจะเอาเงินนี่ให้พี่จริงๆเหรอ พี่ขอบใจตองมากเลยนะ ตองช่วยพี่ในยามคับขันได้จริงๆอะ ตองไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดบริษัทของพี่กลับมาตั้งตัวได้เมื่อไหร่ พี่จะรีบหาเงินมาคืนตองเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ไม้ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะพี่ไม่ต้องรีบคืนตองหรอก
ขอบใจมากนะตอง ขอบใจจริงๆนะ
ทุกคนคะ ทุกคนคิดยังไงคะ คิดว่าตองทำถูกแล้วใช่ไหมคะ ยังไงคนดีเนี่ยก็ควรได้ดีจริงไหมคะ
คุณตองครับรีบไปกันเถอะครับ ทางนี้ฮะ
พี่น้องที่รักกันจริง ไม่ได้ดูที่เงินในกระเป๋า แต่ดูที่หัวใจว่ามีให้กันมากแค่ไหน